สายด่วนคนตระกูลแสนสุขเพิ่นถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะเนาะสายด่วนคนตระกูลแสนสุข ค่าไออยู่ค่ะเลยบ่ได้อัดคลิปเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เจ้ แดงกดไลค์ให้หน่อยค่ะซ้ายมือเนี่ย กดไลค์ให้ด้วย <coughs> เจ้แดงสิอ่าน ให้ฟังเลขเจ้ารับกินน่ะ เจ้ารับกิน <coughs> เพิ่นบอกว่า งวดนี้อย่าซื้อติดเจ็ดนะครับเพราะเจ้าเขารับกินเจ็ด และเลขเจ็ดสองใครซื้อเจ้ารับกินทั้งหมดครับรับรองงวดนี้ไม่มีเจ็ดแน่นอนครับ มันได้ซื้อไปแล้วค่ะ ได้ซื้อไปแล้ว โดยเฉพาะเจ็ดแม่สว่างนะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เนาะค่ะหนึ่งเจ็ด อ่า ก็ซื้อไปแล้วเจ้ารับกินเจ็ดสองเจ้ารับกินเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนะ กดไลค์ให้แน่ งวดนี้อย่าซื้อเลขติดเจ็ดเยอะนะครับเพราะเจ้าเขารับกินเจ็ดและเลขเจ็ดสองใครซื้อเจ้ารับกินทั้งหมดครับรับรองงวดนี้ไม่มีเจ็ดแน่นอนเมื่อมีเจ็ดก็ต้องมีแปดล่ะค่ะท่านผู้ชมนะ ใส่แปดไปเลยแปดสองไปเลย เนาะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยน่ะเดี๋ยว เจ้ แดงสิสรุปให้ค่ะหลังจากคลิปนี้ไปสิสรุปหวยตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะ ข้างล่างเพิ่นให้เก้าเก้าสามกับกันเก้าห้านะ ก็ออกเก้าออกเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ออกเก้าหนึ่งค่ะ เอามางวดนี้ให้ตัวใดจ้ะ <coughs> ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด กันหกเจ็ดนี่คือบนเนาะค่ะล่างสองสองตัวเดียวค่ะ ล่างสองสองตัวเดียวนะคะ ค่ะ ชุดใหญ่เพิ่นนั่นบ่ <coughs> เบิ่งชุดใหญ่ยังมาเอาชุดน้อยเนาะ อ๋อชุดใหญ่ตัวนี้ค่ะ ศูนย์เจ็ดกับสองสองคือเก่า ใครโทรมา ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะน้องแดงไม่เมื่อวานมันมีมีอาจารย์อะไรไม่ทราบค่ะคือว่าแบบว่าเคยดูดูแกแต่ครั้งแรกแกก็ให้ถูกนะคะมันนี่ครั้งที่สองเมื่อเมื่อวานนี้เองพอดูแล้วแกให้วิ่งข้างล่างสองค่ะ
ค่ะ งวดนี้ใช่ไหมคะ
แกเน้นสองอ่ะ
งวดนี้เหรอคะ
ค่ะ
งวดนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อวานนี้ ค่ะเมื่อวานนี้พี่ดูพี่ดูเสร็จแล้วแกบอกว่าเมื่องวดที่แล้วแกให้หนึ่งเก้าแล้วงวดนี้แกให้วิ่งสองพี่ก็เอ๊ะไม่รู้จะสองอะไร
อ๋อ อ๋อ นะคะ หนึ่งสองสองสองค่ะถ้าติดสองน่าจะเป็นสองสองแปดสองเจ็ดประมาณนี้นะนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นสอง
คุณน้องแดงติดสองสองหกไว้สักตัวนะคะ
ค่ะใช่ใช่สองหก
ค่ะค่ะติดไว้สักตัวหนึ่งเพราะว่า
สองหก
น้องสาวน้องสาวเขาทำงานแต่เพื่อนเขามีเพื่อนอยู่ในในกองสลากเราก็ไม่เชื่อเขาหรอกแต่เราก็แบบเออเขาบอกหนูหนูเนี่ยแต่ว่าได้มานะ วิ่งหกวิ่งหกล่างอะว่างี้
ใช่ไหมคะ
บอกจริงหรือเปล่าแต่บอกอ่าเอองวดที่แล้วเขาให้เก้ามาว่าหนูก็ว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกพี่พี่แหมวว่าหนูพี่หนูเป็นพี่หนูคนโตไง
อืม อืม
พ่อแม่เรียกหนูหนู เขาก็เลยเรียกหนูตาม
เขาให้หกมาล่าง หกมาล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่างวดนี้เขาให้หกแล้วเมื่อวานพี่พี่มาดูแบบเพจเนี้ยว่าเอ๊ะเขางวดที่แล้วเราจดไว้เนาะแต่ให้หนึ่งเก้าแล้วงวดนี้แกบอกว่า ได้สองมานะครับให้วิ่งสองพี่ก็กดลืมกดติดตามน้องแดงพี่ทำไม่เป็นนะพี่ก็ได้แต่เปิดดูดูแค่นอกจากว่าน้องมั่งน้องมาให้มั่งอะไรต่ออะไรงวดที่แล้วว่าหนึ่งเก้าแล้วพี่ไปรักข้างบนพี่แทงข้างบน
อืม
ก็เลยไม่ได้
อืม
แล้วงวดนี้ข้างข้างบนน้องแดงได้ไงคะได้อะไรคะ
ก็ชอบหนึ่งค่ะ ชอบหนึ่ง
ข้างบนข้างบนน่ะเหรอคะ
ค่ะ ก็ก็ก็ไม่ติดเจ็ดก็คงจะติดแปด
อ๋อ หนึ่ง
น่าจะมาหนึ่งเจ็ดไหมคะ
อ๋อมันมีมันมีมันแต่พี่ซื้อลอตเตอรี่มาแปดแปดเจ็ดหนึ่งนะหนึ่งแปดเจ็ดอะไรเนี่ยเนี่ยพี่พี่จำไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าเจ็ดมาก็หนึ่งเจ็ด
คือพี่ไปไหว้พระไหว้พระมาไหว้พระที่ศาลหลักเมืองอยุธยาน่ะพี่เขาก็บอกมาเพราะคนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พัดอะไรที่สิ้นไปแล้วอ่ะเมื่อสิ้นมาเดือนที่แล้ว เขาบอกคุณพี่ครับ
ค่ะ
ติดติด เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดอะไรเนี่ยแล้วมันเป็นหวยดังอะน้องแดง
ใช่ค่ะนี่เจ้ารับกินเจ็ดเลยนะเขาบอกนี่มาเจ้ารับกินเจ็ด
อ๋อ มันเป็นหวยหวยดังมากเมื่องวดที่แล้วพี่ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองอยุธยาน่ะเสร็จแล้ว
เจ็ดสอง
<coughs> มันใกล้วันเกิดพี่ไงพี่ก็เลยว่าไปไหว้ท่านแล้วเสร็จแล้วเขาแกก็เลือกลอตเตอรี่มาให้น้องแดงเชื่อไหมว่า ไอ้ หวยนั้นมันออกสามตัวท้ายอ่ะของพี่มันเป็นสองอะไรหกห้าเออแกเลือกให้สี่หกห้าหรืออะไรเนี่ยแล้วมันออกสองหกห้าพี่ก็ยังเสียดายอยู่ทุกวันนี้เลย
อืม ยังไม่มีดวงค่ะพี่
อ่า
ข้างบนน่าจะติดเจ็ดกับแปดนะหาตัวใส่นะนะแต่ก็ชอบหนึ่งอยู่
ค่ะค่ะค่ะ น้องแดงก็แบบว่าใจเดียวกับพี่แหมวเนี่ยเพราะพี่แหมวก็รักเจ็ดแปดข้างบนนะคะ
ใช่ค่าค่าสองมาถ้าข้างบนก็จะเป็นสองแปดห้าแปดอะไรพวกนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกหมายความว่าชอบเฉยๆแต่ชอบจริงๆก็ก็เลขดังนั่นแหละหนึ่งเจ็ดนะคะ
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกอ่ะ
งวดที่แล้วนะโอ้โหขนาดเขาโทรมาให้เลยจากนครสวรรค์เขาบอกโอ้พี่ครับ วิ่งเก้าบนเก้าล่างพี่ไปเจาะบนอย่างเดียวเลยคือว่าวิ่งเก้าบนไปแต่ข้างข้างล่างอ่ะได้มาแท้ๆเลยว่าหนึ่งเก้าพี่ไปเล่นข้างบนกับน้องแดง
อืม วันนี้เขาต้อง
พี่ไม่รักข้างล่างอ้อ
ติดเจ็ดข้างบนแน่นอนเลยเขาบอกว่ารับกินก็รับไปเถอะ
อะไร
คิดว่าต้องติดเจ็ดแน่นอนเลย
อ๋อ หนึ่งใช่ไหมคะ
เจ็ดไม่รู้จะเจ็ดอะไรถ้าไม่ออกเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งน่ะ
อ๋อเจ็ดเจ็ดนะคะ
มันจะไปออกเจ็ด
มันเป็นเจ็ด
เจ็ดห้าทันทีเลย
มันมันมีเจ็ดหนึ่งเอ่อเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้าค่ะน้องแดงแต่แปดนะพี่กลัวจะจะอยู่หลักร้อยนะน้องแดง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
ต้องวิ่งได้เลย
เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ที่ที่ที่บ้านหนาวไหมคะหนาวไหมคะน้องแดง
ไม่หนาวค่ะพอเย็นๆไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวตอนเช้าน่ะ
เหรอเออทำไมเป็นร้อนไปได้เนี่ยที่จังหวัดอยุธยานี่ร้อนมากเลยค่ะกลางวันนี่
ไปวัดเพิ่งมา ใช่ทุกปีหนาวแล้วนะนี่ทุกทุกปีหนาวแล้วนะ
โอ้ร้อน ใช่ มันมันมันก็มีแบบว่าแบบลมเย็นๆมาแต่พักเดียวเองมันก็ร้อนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมพี่แมวเพิ่นก็ได้ให้ข้อมูลมา ก็สวยงามอยู่ค่ะ เหมือนได้มาจากอาจารย์ เจ๊แดงก็เขียนไว้บ่ทันได้ซื้อ จากอาจารย์ไอติมเนาะสองหกสามหกข้างล่างเพิ่นนะ อาจารย์ไอติมนี่ก็โด่งดังในโลกโซเชียลในโลกไอ้เนาะ สายมูเตลู นั่นบ่ เพิ่นไปบวงสรวงอยู่คำชะโนด เพิ่นบอก สอง เพิ่นบอกสองหกสามหกข้างล่างนี่แหละ เนาะ ก็ตรงอยู่เด้อค่ะ ลองลองเบิ่งสองสองสองหก สองสองของคนตระกูลแสนสุขก็ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน แล้วก็สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ แคลเซียมยาสายตาแล้วก็ สิบสองออยพัดนี่ค่ะ เน้นไปที่ดวงตาแล้วก็สบู่ชุดพันหนึ่งร้อยบาทนะคะพันหนึ่งร้อยบาทจัดโปรโต้ลมหนาวในช่วงธันวานี้ถูกของทุกปีเนาะนะทุกปีของเดือนธันวาจัดจัดนะคะนะ แล้วก็ เซรั่มนาโนหน้ากระจกค่ะ เห็นผลเร็วค่ะ นาโนหน้ากระจกนวัตกรรมใหม่นาโนคำว่านาโนก็สิคุณของคุณภาพเลยค่ะไม่ว่าเสื้อผ้าไม่ว่าอะไร ก็ของเขาก็จะดีหมดคุณภาพเนาะ นาโนหน้ากระจกหน้าใสเหมือนกระจกเลยค่ะ นะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะกับหวยคนตระกูลแสนสุขสายด่วนนะคะสายด่วนคนตระกูลแสนสุขแล้วก็พี่เหมียวให้มาแล้วก็ เลขเออ <coughs> เจ้ารับกินเจ้ารับกินเจ็ดสองนะคะเจ้ารับกิน เจ้ารับกิน เจ้า เจ้ารับ กิน เจ็ด เจ็ดสองนะคะ เจ้ารับกินเจ็ดเจ็ดสองค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงสิสรุปให้ หวยให้แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะเนาะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีใส่ปีใหม่ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ระมัดระวังอย่าประมาทกับพ่อค่ะท่านผู้ชม เนาะ เดินทางไปมาทั้งใดก็ให้ความ ระมัดระวังอย่าประมาท ต่างคนต่างไม่ประมาทก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรร้ายๆนะคะ เราไม่ประมาทเขาประมาท เพราะฉะนั้นผู้ใดได้ยินคำว่าอย่าประมาทนี่ทุกคนน่ะ มันจะไม่เกิดเลยค่ะ ขอให้อย่าประมาททุกคนนะคะ เอา พี่แหมวให้มาหกล่าง วิ่งสอง นะคะ มาใส่กันได้เลยสองหกหกสองเจ้ารับกินเจ็ด เจ็ดสองนะคะ แล้วก็ข้างคนตระกูลแสนสุขสายด่วนนะคะศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดกันหกเจ็ดล่างสองสองตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สายด่วนตัดตอนมาจากไอ้ หลายๆตัวมั้งเนาะ สายด่วนโค้งสุดท้ายนะคะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ